ยังเป็นเรื่องที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับอนาคต บริษัทการบินไทยสายการบินแห่งชาติครับ สดสดร้อนๆศาลล้มละลายกลาง ตีคำสั่ง ที่เจ้าหนี้คัดค้าน และเรื่องราวของแผนฟื้นฟูที่กระทรวงการคลังและกระทรวงคมนาคม จะส่งกรรมการเข้าไปร่วมเป็นผู้บริหารแผน2คนตกออกไปเกิดอะไรขึ้นมากับการบินไทยครับ
มันเห็นถึงความไม่สอดคล้อง เห็นความขัดแย้งระหว่างเจ้าหนี้
ครับ
นะเจ้าหนี้กับผู้ถือหุ้นใหญ่ เพราะต้องบอกเนี่ยสองท่านที่เสนอไปเนี่ยคือผู้ถือหุ้นใหญ่เสนอนะ กระทรวงคลังเป็นผู้เสนอนะคนหนึ่งมาจากตัวแทนของกระทรวงคลังอีกคนหนึ่งมาจากตัวแทนของคมนาคม
ใช่ เรื่องราวชวนติดตามอย่างยิ่งครับแผนฟื้นฟูที่เสนอต่อศาลรอบนี้มีแค่3เรื่อง
ครับ
เรื่องแรก เป็นเรื่องวาระขอลดมูลค่าหุ้นที่ตราไว้พาแวลูเพื่อล้างขาดทุนสะสมจากหลักทรัพย์ที่มีอยู่ราว 60,000 ล้านบาทครับอีกเรื่องหนึ่ง
ตรงนี้เป็นไงตรงนี้มีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหา
ครับ
เรื่องที่2วาระพิจารณาชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ตามแผนฟื้นฟู การบินไทยจะได้เสนอแผนชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ก่อนกำหนดครับเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า จำนวนเงินปันผลที่มีการเสนอจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นในครั้งนั้นๆอันนี้ก็ไม่มีผลครับ
แต่ที่มีปัญหาแล้วก็ถูกตี ตกไปก็คือวาระขอพิจารณาเพิ่ม ผู้บริหารแผนฟื้นฟู2รายปัจจุบันเนี่ยเหลือ3รายนะฮะ
ครับ
ทางกระทรวงคลังขอเสนอเพิ่ม2รายรายแรกมาจากผอ.สำนักนโยบายและแผนการขนส่ง และจราจรกระทรวงคมนาคมคุณปัญญาชูพานิช
ครับ
คนที่2มาจากกระทรวงการคลังนะรองผอ.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ นายพลจักรนิ่มวัฒนา
สองคนถูกเตตกครับ
ครับ
ศาล วินิจฉัยว่าเป็นแบบนี้ ข้อแรก ข้อเสนอในการแก้ไขแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ยซึ่งได้รับความเห็นชอบจากการประชุมเจ้าหนี้ไปเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนเนี่ย นะครับได้มีการไต่สวนไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม
ครับ
และเจ้าหนี้ได้ยื่นคัดค้านต่อมตินั้นๆนะครับเจ้าหนี้คัดค้าน ข้อแรก กรณีที่คัดค้านศาลล้มละลายกลางมีคำวินิจฉัยว่าให้การบินไทยดำเนินการแก้ไขในแผน 1 และแผน 2
เมื่อกี้
ศาลเห็นว่ามันเป็นอำนาจของผู้บริหารแผนที่ทำได้อยู่แล้ว
ครับ
แสดงว่า รับภาระให้ผู้บริหารแผน3 คนไปทำงานเลย
ข้อ 1 ข้อ 2 ฉลุย
ฉลุย
ดำเนินการได้เลย
ข้อ 2 ข้อ
ข้อ 3
3 แผน 3 กระทรวงการคลังเพิ่มผู้บริหารแผนไปอีก2คน ศาลไม่เห็นชอบ
เพราะ
เนื่องจากพิจารณาว่าการบินไทยดำเนินธุรกิจตามแผนฟื้นฟู ประสบผลสำเร็จดีอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องตั้งผู้บริหารแผนเพิ่มเติมเข้าไปเลย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพอออกจากแผนแล้วเนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการเข้าไปเพิ่มอยู่แล้ว
ใช่
รอเพิ่มหนุนทีเดียวเลย
ความจริงเรื่องนี้ก่อนศาลจะวินิจฉัยเจ้าหนี้นะครับ
ครับ
กลุ่มเจ้าหนี้ยื่นคัดค้านในมติที่ประชุมวันนั้นในเดือนพฤศจิกายน5ประเด็น ผมสรุปรวบย่อยให้เห็นอย่างนี้นะ
ครับ
5ประเด็น ประเด็นแรกกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าหนี้กลุ่ม4เนี่ยไม่มีสถานะและสิทธิ์ในฐานะเจ้าหนี้ในวันประชุมเจ้าหนี้เมื่อวันที่ 29 เมื่อไม่มีสถานะความเป็นเจ้าหนี้การเข้าร่วมประชุมและออกเสียงในฐานะเจ้าหนี้เนี่ย ทำให้การอนุมัติวันนั้นน่ะออกเสียงวันนั้นน่ะเป็นไปโดยการใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบครับนี่เขาค้านข้อแรก ข้อต่อมาเขาค้านในข้อที่3มันมีการลงคะแนนเสียงล่วงหน้าพี่วี
ครับ
เจ้าหนี้บางคนอย่างเช่นเขายกตัวอย่างบริษัทแบงคอกไลเตอร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยได้ส่งมติล่วงหน้าไป
อืม
ว่าไม่เห็นชอบแต่พอวันที่ การลงบัญชีของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์เนี่ยในการดูเอกสารเนี่ยนะได้ลงมติในเรื่องนั้นไม่ปรากฏแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นมีปัญหาครับ
ครับ
ศาลยังระบุอีกว่าการตั้งผู้บริหารแผนเพิ่มเข้าไป2คนน่ะจะมีปัญหาครับ
ครับ
มีปัญหาเพราะอะไรนี่ศาลบอกนะ
ยุ่งยากต้องจัดสรรแบ่งหน้าที่กันใหม่เหรอ เอ้าเคย
สิ้นเปลืองงบประมาณค่าใช้จ่ายปีละ5 ล้านบาทต่อคนโอ้ยผู้บริหารแผนมีรายได้คนละ500,000นะ
<laughs> ปีละ5 ล้านกว่าต่อคนนะ
โอ้ปีละ5 ล้านต่อคนถ้าเพิ่มไปอีก2คนก็เพิ่มไป10 ล้านนะเนี่ย
อ้าว
ตกใจเลย ต่อมาผู้บริหาร2แผน2คนเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่มีความส่วนร่วมในการบริหารการบินไทยแต่อย่างใดครับ
ก็ 3-4 ข้อเนี่ยก็ดูทะแม่งทะแม่งอยู่นะ
โอ้โห สแม่งเลยครับ ผู้บริหารแผนของการบินไทยที่ผ่านมติที่ประชุมเจ้าหนี้และศาลรับรองตอนนั้นมี5คนครับ
<laughs> เนี่ย
1คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ คุณพรชัยถีระเวช
ครับ
ผอ.สสค.คุณชาญศิลป์ตรีนุชกรอดีต CEO ปตท.
และที่ลาออกไปแล้ว2คนได้เหลือ3คนตอนนี้คือคุณสิริจิระพงษ์พันธ์นี่คุณไกรสอนบารมีอวยชัยนี่
สิริ กับคุณไกรสอนบารมีอวยชัยนี่มาในฐานะตัวแทนเจ้าหนี้ก็คือสถาบันการเงินครับ
ครับ
ปัญหาหลังจากนี้ไปการบินไทยต้องเดินหน้าหลังจากฟื้นฟูกิจการมาอย่างดีนะครับ
ครับ
เดินไปสู่บริษัทที่ออกจากแผนฟื้นฟูครับ
ต้องบอกย้อนกลับไปฮะถ้ายังจำกันได้นะ14 กันยา 2563 ครับการบินไทยบินไม่ไหวฮะ
ครับ
บินไม่ขึ้นครับดูแล้วมีปัญหาเข้าสู่การล้มละลายศาลสั่งฟื้นฟูกิจการครับ
นี่
14 กันยา 63 และ 15 มิถุนา 64 ศาลล้มละลายกลางเนี่ยเห็นชอบกับแผน
แผนเป็นแผนฟื้นฟูกิจการและตั้งคณะกรรมการบริหารแผนครับ
ครับ
ต่อมาพฤศจิกายนปี 67 เริ่มกระบวนการแปลงหนี้ทั้งหมดเป็นทุนครับ
ดำเนินการไปแล้ว
ธันวาคม 67 ปรับโครงสร้างทุนและปรับการบริหารจัดการภายใน เชื่อไหมการบินไทยทำได้ดีดี นะครับ
แต่ว่ารายได้
มันมีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือขัดแย้งกับผู้ถือหุ้นนี่แหละ
แต่ว่าหลายส่วนก็บอกเขาตั้งคำถามว่าสิ่งที่การบินไทยมีกำไรขึ้นมาเนี่ยมาจาก ผลการดำเนินงานไหม operation ไหมแต่บาง
ส่วนหนึ่ง
คนก็บอกมาจากเรื่องของ exchange มาจากเรื่องของการขายสินทรัพย์
ใช่
มาจากเรื่องของการไม่ชำระหนี้บางส่วน ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ดีนะต้องกำไรจากการดำเนินงานจริงๆนะ
ต้องบอกว่า
อันนี้เป็นหน้าที่ของ CEO เป็นหน้าที่ของผู้บริหารแผนต้องชี้แจงฮะ
ส่วนหนึ่งที่การบินไทยฟื้นตัวพี่วี
ครับ
หนึ่งคือลดพนักงาน 29,000 คนตอนนี้เหลืออยู่ 15,000
และไตรมาส 1 ไตรมาส 2พี่โอผู้บริหารแผนอนุมัติงบการเงินแต่งตั้งบอร์ดชุดใหม่นี่ไงที่ศาลบอกเดี๋ยวก็จะแต่งตรงนี้แหละกระบวนการลดทุนเพื่อล้างขาดทุนสะสม
นี่ไง ครับ
และไตรมาส 2จริงๆมันก็ประมาณ
น่าจะเมษานะครับ
เมษาเนี่ยจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการเข้าสู่การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เมษานี้นะฮะ
ต้องยอมรับนะครับการบินไทยบันทึกประวัติศาสตร์ในการฟื้นฟูกิจการและการเข้าสู่กระบวนการล้มละลายครับ เป็นบริษัทแรกบริษัทเดียว ที่นับตั้งแต่มีการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ ไม่มีการลดทุนผู้ถือหุ้นเลย
<laughs> ดีไหมล่ะ
นี่หนึ่งนะ
โอ้โหไปได้ไง
มีแต่การลดเงินจากเจ้าหนี้ นี่นะดูนะ
<laughs> แต่ไม่ลดทุน แล้วหลังจากออกจากแผนต้องจับตาต่อไปว่าต้องมีบอร์ดชุดใหม่ ตามกฎนั้นสามารถตั้งได้ไม่เกิน15รายแต่มีแนวโน้มว่าจะตั้งไม่ถึงแล้วฮะไม่จำเป็นฮะก
ค็รับ
อยู่ประมาณ 7-8 รายซึ่งชุดนั้นแหละ จะเป็นชุดที่กำหนดทิศทางของการบินไทยในอนาคต
ตอนนี้หลายคนวิตกกังวลว่าอำนาจทางการเมืองและความเป็นรัฐถ้าเข้าไปใส่แทรกแซงการบริหารการบินไทยจะทำให้การบินไทยกลับมาแบบเดิมครับ แต่บริษัทจำกัดมหาชนหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับนี่คือส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมดที่ถือหุ้นการบินไทย
ณตอนนี้นะเวลานี้นะ
กระทรวงการคลัง กองทุนวายุภักษ์ 1วายุภักษ์ 2ธนาคารออมสินถือหุ้นอยู่ราวทั้งหมด
48
48% ครับ ที่เหลือเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยครับ
นี่ มาดูตรงนี้รายละเอียดฮะเมื่อ31ตุลา67เนี่ยกระทรวงการคลังรายเดียวนะ 47.9% กองทุนรวมอยู่พัก
กองทุน
7.6 รัฐวิสาหกิจก็มีออมสงออมสินแล้วนะ 2.17% และอื่นๆ 42.4%
เห็นไหมล่ะ
เห็นยังถ้ารวมเนี่ยโอ้นี่เกิน50นะ
ครับ
เกิน 50% แต่พอมีการ
เพิ่มทุน
หลังเพิ่มทุนเนี่ยกระทรวงการคลังเหลือ39ฮะ
เพราะกระทรวงการคลังไม่ใส่เงินเพิ่มทุนเข้าไป
และรวมออมสินรวมวายุภักษ์ด้วยเนี่ยก็เป็น48อย่างพี่โอว่าเมื่อกี้ และอื่นๆอีก52เพราะฉะนั้น คลังและภาครัฐตอนนี้ถืออยู่ 48%
ตอนนี้แหละครับการ ตั้งบอร์ด15 คนหลังจากนี้ไป จะเป็นตัววัดใจว่าตกลงการบินไทยที่จะบริหารจัดการโดยระแวงอำนาจรัฐและอำนาจทางการเมืองเนี่ยจะเดินหน้าไปยังไง หลายคนบอกว่าถ้าตั้งเข้าไปแล้วมีสัดส่วนทางการเมืองและราชการจนเกินไปการบินไทยจะจมปลักแบบเดิม
แต่ด้านหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่เข้าไปการบินไทยจะกลับไปสู่ปัญหาเดิมๆและบางคนที่ไม่อยากให้กระทรวงคลังเข้าไปเนี่ยหวง คิดว่าการบินไทยเป็นของตัวเอง
ฮะ <laughs>
คือการอีกฝ่ายบอกอย่าเข้ามาอันนั้นเป็นการเมือง โอ้โหสุดท้ายแล้วนะต้องบอกการบินไทยเนี่ยแม้จะออกจากแผนฟื้นฟูแล้วเนี่ย วิบากกรรมและความท้าทายยังเป็นโจทย์สำคัญทั้งผู้ถือหุ้นใหญ่และรัฐบาลนะครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ